ออดี้ family
ดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่อง Audi Family นะคะ วันนี้นะคะเราพา Audi มาเที่ยวที่หัวหินนะคะ แล้วเราก็มาเจอร้านไอติมบุฟเฟ่ คนละ 200 บาทนะคะ ก็ กินได้ 2 ชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวเราให้ออดี้มาเลือกไอติมนะคะ เลือกได้เลยไหมคะ ออดี้เลือกไอติมได้เลยค่ะ
เอาวานิลาแล้วก็ช็อกโกแลต
วานิลาช็อกโกแลตออดี้วานิลาช็อกโกแลต อย่าเพิ่งกินวัฟเฟิลเพราะเดี๋ยวไม่อิ่มเพราะเดี๋ยวอิ่ม <laughs> โต้เอาอะไร
แล้วก็เอา โยเกิร์ตเอโป กับ
โยเกิร์ตกับอะไร
วานิลา
วานิลา ออดี้เอาซอสอะไร
ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลต
ไม่ใส่
ไม่ใส่ ได้ค่ะ เดี๋ยวเราไปหาที่นั่งคิดว่ากินไอติมบุฟเฟ่2 ชั่วโมงออดี้จะได้กี่ลูก ฮะ4 ลูกเหรอ พี่โต้คิดว่าจะได้กี่ลูกกี่ลูก
10
10นะเดี๋ยวเรามาคอยดูกันนะ
ออดี้ได้ 20
ได้เดี๋ยวจะมาคอยดูนะคะ ไม่อยากจะเชื่อค่ะ อันนี้ได้แล้วนะคะอันไหนของออดี้อ่ะ
อันนี้ค่ะนี่
โอเคเดี๋ยวให้พี่โต้มาช่วยยกได้แล้ว เราก็ต้องนั่งกินข้างนอกนะคะเพราะว่าโต๊ะเต็ม
ผิดที่แล้ว
ต้องกินให้ได้ นั่งไม่นั่งโต๊ะนี้เหรอ
ตรงนี้
นั่งโต๊ะนี้พี่โตจะนั่งโต๊ะนี้ อันไหนของออดี้อันไหนของพี่โต
มีช็อกโกแลต
ออดี้ ให้ได้4 ลูกนะอย่างน้อย พี่โต10 ลูก ปกตินะคะลูกละ80ใช่ปะ นี่ก็ตีไปแล้ว160แล้วก็ไอเนี้ยวอฟเฟอร์อีกตั้งหากอ่ะ ก็คือแบบ
คุ้มนะครับ
คุ้มไหมถ้าเรากินเยอะมันก็คุ้มอยู่นะ
คุ้มใช่
พี่โตไม่ยอมเอาซอสดูดิ น่ากินอ่ะ แม่กินด้วยได้ป่าวะเขาจะด่า รสชาติไอติมอร่อยไหม คิดว่าแบบให้กินทั้งวันอะไรอย่างเงี้ย <laughs> 2 ชั่วโมงนะคะจำกัด2 ชั่วโมงคิดว่าแบบบุฟเฟ่ไอติมอยากกินตอนไหนก็ได้อะไรอย่างงี้
มันน่าต้องจ่ายเป็นพัน
ไม่ขอทำ
อุ้ยโต๊ะนั้นว่างแล้วว่าเราไม่ได้เข้าไปอ่ะ
นั่งแล้วก็ได้ครับน่ะแบบดี
ทำไมอ่ะ มันร้อนนะ
ไม่ ดูเยอะ อันนี้ก็จะตักซอส
พี่โต้กินรสอะไรบ้างนะ
อันนี้ไม่ไหวอะครับ
อ่ะไม่ต้องกิน ส อันนี้
โยเกิร์ต
โยเกิร์ตแล้วก็ รสวานิลาเหมือนกันดีค่ะนี่
ออดี้วานิลาช็อกโกแลต
ใช่
ออดี้ไหวปะวะทำจริง
เอ้ยไม่ไหวหรอกทุกคน
อย่าเพิ่งพูดที่ยังไม่เห็น
ต้อง4 อันนะออดี้ถึงจะคุ้มนะ แต่พูดถึงแค่นี้ก็คุ้มนะ
อร่อยมาก แม่
แล้วเราต้องใส่ตาจานเดิมใช่ไหม
ถ่าย
มั้ง2 ชั่วโมง
แม่ถ่ายเอาดิคือคำตอบ
ตอนนี้เพิ่งผ่านไปเท่าไหร่นะ เพิ่งผ่านไป10 นาทีได้
ถ้ามาเที่ยวอีกอันนี้จะมาตรงที่นี้
หรอ นี่พี่โตก็จะหมดแล้วออดี้เหลือเยอะมาก
เอ้ยไม่ชอบกินหรอก ลองดีดิ
ต่อไปกินรสอะไร คิดไว้ยัง
พี่โยกกินวอฟเฟิลให้หน่อยนะไม่ชอบ
ก็วางไว้ก่อนทั้งนั้น
พี่โยบอกว่า ก่อน
พร้อมเพิ่มยังพร้อมเพิ่มยัง บอกไม่เอาวัฟเฟิลแล้วนะค่อยเอา ออดี้สู้ๆออดี้มัวแต่จิ้มช็อกโกแลตกินไอติมสิคะ
โอ้โห
จะอันนี้หมดแล้วนะคะพี่โต2 ลูกกะวัฟเฟิล แอบดูออดี้นะคะ จะหมดแล้วจะหมดแล้วเหลือวัฟเฟิล ตอนนี้ย้ายเข้ามาข้างในแล้วข้างนอกร้อน ออดี้ก็เริ่มจะหมดแล้วค่ะเพิ่มบุฟเฟ่ท็อปปิ้งอีกคนละ20คนละ20ใช่ ใส่อะไรลูกใส่ดีๆ ดีๆนะ เอาอะไรอีก
เอา โบนัสไม่
เยลลี่เหรอ
ไม่ใช่มันเบล เอาหนึ่งสีเอาคนละสี
เอาเลย นี่พี่โตก็ได้มา2 ลูกแล้วนะคะแล้วก็จ่ายอีกคนละ20เพิ่มท็อปปิ้ง
บุฟเฟ่ท็อปปิ้ง
อันนี้อะไรอะ ราสเบอร์รี่เหรอ
mix berry กับ rainbow
ของอันนี้อะไร rainbow กับอะไร
เรนโบว์กับ
ออดี้คิดว่าแม่คิดว่าออดี้2
ยี่
ลูกนี้น่าจะอิ่มแล้ว ใช่ป่ะ
ใช่
ไม่คุ้มเลยออโต้อะ
ฮะ
ออโต้อาจจะอิ่มยัง
อย่าง
แน่ใจ <laughs>
คือความเปลี่ยนมันยาก
วาฟเฟิลยังเหลืออยู่เลย
เพราะว่านี่แบบโอ้โหกินไม่คุ้มเลยค่ะ
พี่โตก็กินแทนได้อีก อันนี้น้องก็จะพอและสองลูกนี้แล้วน้องก็จะ
ไม่ได้พักก่อน พักก่อน ส่งอโต หมดปะ ไหวปะ ต่อไหวปะ แต่ว่าใหม่
กินแบบเรียบร้อย
เรียบร้อยบ้านเธอ <laughs> ตอนนี้ของพี่โต้ก็จะหมดแล้วนะคะพี่โต้เป็น4ลูกออดี้ทั้งหมดนี้ก็4ลูก น่าจะอ้วกอ่ะ ของพี่โต้หมดไปแล้ว4ลูกออดี้4ลูกยังไม่หมด ดี้ยอมปะ
ตอนนี้
โต้เข้าห้องน้ำเหรอ
ในเลือดเป็นไอติม
ในเลือดเป็นไอติมหมดแล้วออดี้
แม่ค่ะแต่สมอง
ต่อไปออโต้จะเอารสอะไรที่ยังไม่ได้กิน ชาไทยอะโต้
แล้วก็ชาไทยครับ
พี่โต้
อืม
2ลูกนี้ก็เป็น6
ใช่
สุดยอด ลูกใหญ่ด้วยนะ พี่เขาตักลูกใหญ่ด้วยนะ ปกติลูกละ80ลองคิดดิ68เท่าไหร่ละ68เท่าไหร่ละ
480
ฮะ
480
ใช่เหรอ นี่นะคะราคา ปกติสกุ แพ้เขานะ นะอย่าแพ้เขานะ นะ นะเพราะฉันเชียร์อยู่เชียร์อยู่เชียร์อยู่
พี่เรากินยังไม่หมด
จะรักก็ลองดูลองดู
พี่กินไม่หมดคุณแม่ดูพี่
ไม่เป็นไรแค่นิดเดียว
เผ็ดอ่ะ
อย่าแพ้เขานะสู้ๆเร็วๆ เอารสชาติที่ตัวเองอยากกินก็ได้มันจะได้อร่อยอร่อย
สี่คำ คุณแม่ขาสี่
พี่โต้6 ลูกแล้วนะ
ลูกคนที่เคยอิ่มแล้ววะ
โตมาแล้วอันนี้อีก2ลูกพี่
แม่พี่โตใครโทรมา
โตชาไทยกับอะไรไม่รู้ วันนี้ไม่ไหวนี่กินให้หมด ตอนนี้เหลืออีก1ชั่วโมง10นาที ดูนะแต่เราจะมาถ่ายกันว่า จะได้กันคนละกี่ลูก
ไข่เยอะ
ตอนนี้ ไปเติมได้ยัง ไปเติมได้แล้ว2ลูกพี่โต้ ถ้าพี่
พี่โต
นี่น้องอดีก็กินหมดไป4ลูกแล้วนะคะตาเริ่มจะหลับแล้ว ต่อไหวเปล่า พักก่อนใช่ไหมพักอีกแป๊บหนึ่ง
ไม่ไหวแล้ว
<laughs> เบียร์โต อันนี้หมดก็เป็น6ลูกไหวไหม
หวาย
หรือว่าพักก่อนหรือว่าเติมได้เลย
จำได้เรื่อยๆ
สุดยอด ทุกคนนู้นดิ จะอ้วกละ
สรุปพี่โตกินไป8ลูก ออดี้กินไป5ลูกทุกคนทำไมเรากินน้อยขนาดนี้เนี่ย พี่โตชนะไปเลยปล่อยไปเลยค่ะ